ผมตั้งคำถามคำหนึ่งในชีวิตจริงของมนุษย์เนี่ยคนเรามันจะยอมเหน็ดเหนื่อยทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันเพื่อไปทำให้คนอื่นเนี่ย ไม่มีจริงครับไม่มีจริงครับปลอมครับผมบอกเลยปลอม เพราะนั้นการที่มูลนิธิบางมูลนิธิเนี่ย พยายาม show off พยายามโชว์ power และพยายามจะเรียกร้องให้สังคมรับทราบว่าฉันทำถูกแล้วฉันช่วยเหลือคนอย่างงู้นอย่างนี้ วันนี้มันเป็นการไขขี้เถ้อ ทหาร คุณเอาทหารมาประจานว่าทหารไม่มีงบคุณเอาทหารมาประจานว่าทหารไม่มีประสิทธิภาพคุณเอาทหารมาประจานว่าทหารทำงานไม่รวดเร็วทันใจตามเหตุผลตามความสำคัญเฉพาะหน้า เนี่ยมันเป็นการ ประจาน
สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
ไอ้มูลนิธิที่พยายามจะบอกสังคมโลกสังคมประชาชนคนไทยว่าทำความดีช่วยชาติช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ ผมมีคำถามว่า ใน100เนี่ย ตัวเลขจำนวน100เนี่ย ท่านไปช่วยจริงๆเท่าไหร่ และที่ไอ้ไม่ได้ช่วยอีกเท่าไหร่ท่านมีอะไรแอบแฝงไหม เป็นผมนะผมลุงดิษฐ์เนี่ย พูดกันตรงๆเลยผมลุงดิษฐ์เนี่ย ถ้าผมตั้งมูลนิธิ แล้วผมไปทำแบบนั้น ผมก็ทำได้ แต่คราวนี้โปรไฟล์เนี่ยการจะสร้างชื่อเสียงเนี่ย มันก็ต้องสร้างชื่อเสียงด้วยการลงทุนไปทำก่อนไปทำก่อนไปทำก่อนในระดับหนึ่งก็คือต้องใช้งบประมาณทำในระดับหนึ่ง พอเริ่มติดตา ชาวโซเชียลปุ๊บ ก็เปิดมูลนิธิแล้วก็ขอรับบริจาค นะครับคราวนี้หลักเกณฑ์การรับบริจาคเนี่ย ทนายอนันตชัย และหลายๆคนก็ออกมาพูดว่าการรับบริจาคคุณเป็นมูลนิธิไม่สามารถรับบริจาคได้ครับยกเว้นกรณี ทำเรื่องรับบริจาคเป็นแต่ละกรณีกรณีไป คราวนี้ผิดกฎหมายไหมตอบว่าผิดในเมื่อผิดแล้วคุณจะไปส่งเสริมทำไมคนที่ทำผิดกฎหมายผมถามคำหนึ่งเขาทำผิดเงื่อนไขเขาทำผิดกฎหมาย และจะมาอ้างว่าทำความดีเพื่อช่วยคนทำความดีไม่ขึ้นหรอกครับ งั้นถ้าโจรเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยโจรมันไปปล้น เสร็จก็ไปแจกชาวบ้านแต่วันนั้นไม่มีใครตั้งคำถาม ว่ามึงปล้นมาล้านนึงเนี่ยมึงปล้นมาแสนนึงเนี่ยมึงไปแจกชาวบ้าน 5,000 เนี่ยก็ใช้ชื่อว่าแจกและไอ้ที่เหลือมึงไปทำอะไรกันก็ไปเสวยสุขในกองโจรนั่นไงขยายอำนาจไง เช่นเดียวกันครับมูลนิธิครับ มูลนิธิก็มันถูกหลั่งไหลบริจาคมาทั่วสารทิศเนี่ยแต่มันตรวจสอบไม่ได้และวันนี้เรื่องกระแดงมาอ้าวโอปะทงประธานอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เจ้าของมูลนิธิไม่ได้เป็นประธานเองอย่างงู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะครับ การที่รับบริจาคและไปช่วยเหลือ ถ้าใครมีโปรไฟล์ดีๆและทำแบบนี้ก็ทำได้ครับ ทำได้ครับผมตั้งคำถามคำหนึ่งในชีวิตจริงของมนุษย์เนี่ยคนเรามันจะยอมเหน็ดเหนื่อยทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันเพื่อไปทำให้คนอื่นเนี่ย ไม่มีจริงครับไม่มีจริงครับปลอมครับผมบอกเลยปลอม เพราะนั้นการที่มูลนิธิบางมูลนิธิเนี่ย พยายาม show off พยายามโชว์ power และพยายามจะเรียกร้องให้สังคมรับทราบว่าฉันทำถูกแล้วฉันช่วยเหลือคนอย่างงู้นอย่างนี้ วันนี้มันเป็นการไขขี้เถ้อ ทหาร คุณเอาทหารมาประจานว่าทหารไม่มีงบคุณเอาทหารมาประจานว่าทหารไม่มีประสิทธิภาพคุณเอาทหารมาประจานว่าทหารทำงานไม่รวดเร็วทันใจตามเหตุผลตามความสำคัญเฉพาะหน้า เนี่ยมันเป็นการ ประจานองค์กรของรัฐคือองค์กรทหารทหารคุณต้องออกมาตอบโต้สิครับ และต้องออกมาตอบโต้อย่างแข็งขันครับ เพราะฉะนั้นมูลนิธินี้โดยส่วนตัวเนี่ยผมดูมานานแล้วผมว่าสักวันหนึ่งมันต้องมีอะไรที่จับผิดได้วะวันนี้มันยังจับผิดไม่ได้จนวันนี้มันก็สุดท้ายแหละ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็คิดมาตลอดว่ามันต้องมีอะไรมันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์หนึ่งคนเนี่ย จะออกตะเวนไปช่วยคนนู้นคนนี้มีพละกำลังออกไปต่อสู้เรื่องนี้โดยตลอดโดยไม่มีผลประโยชน์เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ และผมไม่เชื่อโดยสุจริตใจว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนและผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ใช่ไหมครับและสุดท้ายเป็นไงเรื่องแดงออกมา เรื่องแดงออกมา ขอบริจาคแปะลิงก์บริจาคมากมายเลยแต่ไม่ได้ขออนุญาตผิดกฎหมาย2ความมหัศจรรย์คือถ้าผมจะตั้งมูลนิธิ ผมต้องเป็นประธานเอง นะ เอาคนอื่นเป็นประธานผิดกฎหมายไหมไม่ผิดครับแต่ อะไรที่มันแฝงอะไรที่มันอยู่ลับหลังอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังแล้วไม่รู้ และที่สำคัญ แม่งถ้ามูลนิธินี้ล้ม ก็ยก ทรัพย์สินของมูลนิธินี้ให้กับมูลนิธิธรรมนัส <laughs> มันแปลกไหม ประเทศไทยมันมีอะไรแปลกมากมายเลยนะแต่ว่าแปลกในสภาพที่สังคมจับได้ครับแต่เอาผิดไม่ค่อยได้ เพราะนั้นปลาซิวปลาสร้อยคนหน้างานคนทำงานตรงนี้ก็ต้องติดคุกติดตารางไป แต่หัวโจกอ่ะไม่ติดคุกหรอกสาวไม่ถึงเป็นอย่างนี้มาตลอดครับ เพราะนั้นพี่น้องครับการจะบริจาคให้ใครเนี่ย โอเคเราดูโปรไฟล์เหมือนอ่ะ ไปบริจาควัดไร่ขิงเป็นไง <coughs> พลาด ไปบริจาควัดพระบาทน้ำพุเป็นไงพลาด ไปบริจาคให้พระอะไรที่ถูกจับสึกที่นครสวรรค์เป็นไงพลาด มีลูกมีเมียมีอะไรกันและไอ้มูลนิธิอย่างเงี้ยแม่งเรื่องศีลธรรมเรื่องจริยวัตรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องหลักศาสนาพุทธอ่ะ เรียนรู้มาแค่ไหนก็ไม่รู้แล้วมารับเงินก้อนโตๆรับบริจาคมาได้ตั้ง200กว่าล้าน ใช้ไป100กว่าล้านเหลือ90กว่าล้าน เป็นไงครับแล้วก็เดี๋ยวก็ถ้าเรื่องไม่แดงเดี๋ยวก็ สร้างภาพไปช่วยตรงนู้นไปช่วยตรงนี้ตลอดช่วยตรงนั้นช่วงนี้คนก็เห็นโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้ใครเดือดร้อนไปปุ๊บแต่พอแฉเบื้องหลังมาแล้วโอละพ่อโอละหวาโอละล้า วันนี้ผมเลยบอกว่าผมอยู่ทีมคุณไอซ์ครับ และไอ้พวกปากดีนะหาว่าคุณไอซ์อย่างงู้นอย่างนี้นะทำไมต้องตรวจสอบอย่างงู้นเอ้า เขาตรวจสอบให้ไม่ดีเหรอ มึงจะโง่ดักดานให้เขาหลอกอยู่ตลอดเหรอ มึงจะโง่ดักดานให้เขา รับบริจาคไปเรื่อยๆเหรอเขาตรวจสอบให้ดีมึงใช้ดุลยพินิจเอาว่าการตรวจสอบความถูกความผิดมันดีไหม ถ้ามึงเป็นคนที่อยู่ในโลกที่มันสมบูรณ์แล้วมีจิตใจดีเนี่ยและมีจิตใจที่เป็นกลางการที่คุณไอซ์ตรวจสอบอ่ะ มันไม่ดีเหรอวะการถูกตรวจสอบไม่ดีเหรอ นี่มึงกลับมาตำหนิคนที่เขาตรวจสอบ พวกมึงบ้ากันแล้วไง เลิกบ้าเลิก ไร้สาระเลิกโง่กันสักที มึงจำคดีลุงพลได้ไหมเป็นไงบริจาคไปลุงพลร่ำรวยมีเงินมีทองซื้อรถซื้อลา ทำนู่นทำนี่แล้วสุดท้ายเป็นไง แม่งดูตัวอย่างมึงจะดูลุงพลนั่นดูไอ้แยมนั่น ดูไอ้ลงกฎนั่นดูอีกไอ้หลายตัวนั่น ผัวเมียไอ้กอบนั่นผัวไอ้กอบนั่นมึงไปดูตรงนั้นนั่น นี่คือความจริงในบนโลกนี้ แล้วมึงมาโอยอวยกันเอาบางคนแม่งบางคนพูดโคตรเลวอีกนะ เงินจะได้มายังไงไม่ใช่ปัญหาขอให้ช่วยคนบอกส้นตีนเนี่ยมึงคิดอย่างเงี้ย ไปปล้นกันมาไปชิงเขามาไปลักเขามาเสร็จแล้วมาแอบช่วยคนหน่อยให้มีชื่อเสียงดีไงตะกะป่วยพวกมึงอ่ะ เขาจะดีเขาดีโอ้โหเขามาแจกอย่างงูมึงเขาแจกไงดีไง มึงไอ้พวกชอบรับของแจกไงแล้วโอ้โหเห็นก็ทำความดีแต่มึงควรดูด้วยคนจะทำความดีมันต้องประกอบอะไรบ้าง มันต้องโปร่งใสทั้งข้างหน้าโปร่งใสทั้งข้างหลัง เข้าใจไหมกูอยู่ทีมไอซ์ ใครไม่ได้อยู่ทีมไอซ์ไม่ต้องเสือกมา วิพากษ์วิจารณ์นี่มัน TikTok กู
มาตอบหน่อยโปรไฟล์ชื่อตัวเล็ก อยู่ทีมกันเพราะกันทำความดีลงไปช่วยเหลือคนที่ชายแดนอย่างนี้ส่วน EI นี่ใช้คำว่า EI เลยนะ ไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลยไม่ได้ลงไปช่วยใครเลยสสไอเขาเป็นสสฝ่ายค้านเขานำเรื่องนี้มาตีแผ่สังคมรับรู้ ว่ากันจอมพลังตั้งมูลนิธิ ถูกต้องหรือไม่2ใช้เงินตรงวัตถุประสงค์หรือไม่และสุดท้ายตรวจสอบมาเรื่องถึงได้แดงถึงได้รู้ว่าเป็นอะไร นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมองว่า แค่ไปช่วยคนและเป็นความดีเนี่ยคุณเนี่ย ผมบอกเลยว่าดูเหมือนฉลาดนะแต่ไม่ใช่เพราะอะไร มันต้องตรวจสอบที่มาที่ว่าเงินที่บริจาคมันเป็นเงินสาธารณชนที่บริจาคเข้าไปมันต้องตรวจสอบได้ ถูกตรวจไหมถูกต้องไหมและที่ผมพูดอธิบายไปเยอะแยะนี่คุณยังไม่เข้าใจเหรอ ฮะคุณยังไม่เข้าใจเหรอ เงินตรวจสอบได้ทุกบาททุกสตางค์เอาไปช่วยคน นะครับมูลนิธิตั้งมา ความหมายของคุณหมายความว่าเงินมายังไงก็แล้วแต่ขอให้ช่วยคนภาพช่วยคนนะใครก็ทำได้ถ้ามีเงิน คุณก็ทำได้แต่คุณมีเงินคุณก็ไปสร้างภาพช่วยคนแต่ไม่มีใครรู้เบื้องหลังว่าเงินคุณได้มายังไงและเงินส่วนที่เหลือไปทำอะไร นี่ยังจะมาโชว์พาวเนี่ยเขียนได้ยืดยาวเราก็นึกว่ามีตรรกะอะไรที่ดีที่แท้อธิบายง่ายๆคืออยู่ทีมกันจะอยู่ทีมกันไม่ว่าแต่เหตุผลที่คุณอยู่ทีมเขาเนี่ย แค่ว่าเขาช่วยคน และคุณไม่มองภาพอื่นๆบ้างเหรอ คุณไม่มองภาพอื่นหรือว่าเงินเอาไปทำอะไรบ้าง เงินถ่ายเทไปที่ไหนบ้าง อะไรยังไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะโต้เถียงอย่างเงี้ย คุณผมว่าคุณต้องไปหาความรู้เพิ่มเยอะๆนะ ถ้าคุณยอมให้สังคมมันแบบเนี้ย ผมก็ยกตัวอย่างสารพัดจะยกตัวอย่างไอ้แย้มคนบริจาคเพราะรูปเป็นพระหัวโล้นเป็นพระและสุดท้ายก็ไม่ใช่นะ ไอ้นู่นวัดพระบาทน้ำพุน่ะ เห็นไหมก็ไม่ใช่นี่ขนาดยกตัวอย่างขนาดนี้ก็ยังจะมาเถียงโอ้เขาทำความดีก็เบื้องหลังล่ะ กูกำลังพูดเบื้องหลังเพราะฉะนั้นอย่ามาคอมเมนต์ละครับคอมเมนต์ถ้ายืดยาวเลยแต่ไม่มีประโยชน์เลย ไร้สาระจริงๆ